ในตลอดทุกๆปีผมจะพาทุกท่านพา เอฟ ซี ในเพจเนี่ย สร้างทุกปี แต่ปีนี้ผมยังไม่ได้บอกว่าจะสร้างอะไร ได้บอพี่น้อง ถึงแม้ว่าต้องฟังนะครับทุกคน ถึงแม้ว่าท่านจะถูกน้อยจะถูกมาก ฟังไว้นะ คำสัญญานี้มันบ่งบอกว่าถึงแม้ว่าท่านจะถูกน้อยหรือถูกมาก ถูกน้อยบาทหนึ่งก็ถือว่าท่านได้ร่วมแล้ว เข้าใจไหมคะ ถูกน้อยบาทหนึ่งก็ถือว่าท่านได้ร่วมแล้ว เราจะไม่ใช้คำว่าโอ้ยงวดนี้ถูกหน่อยบ่พอใจคาเลข แบบนั้นแปลว่าผิดสัญญากับเทวดา ให้ร่วมสร้างบาทหนึ่งก็ได้ เพราะว่าเราไม่ได้บอกว่าเราจะร่วมกี่บาท เข้าใจไหม เราไม่ได้สัญญาว่าเราจะร่วมกี่บาท เราสัญญาว่าเราจะร่วมสร้าง ต้องต้องเป็นไปในทางเดียวกันนะทุกคนว่า ถึงแม้ว่าจะถูกกี่บาทก็แล้วแต่ อย่างหน่อยๆก็ต้องได้ร่วมสร้างหนึ่งสตางค์ ขึ้นไป นั่นถือว่าคำบนของท่าน ได้รับการแก้เรียบร้อยแล้วไม่มีพันธะต่อกัน เข้าใจนะครับ พี่น้องกดแชร์ให้ไป ผมบอกถามซุ้มเจ้ากดแชร์อยู่ในนี้โว้สิบแปดแชร์คนเบิงหาพัน กดแชร์สิบแปดคน ตัวแรก ตัวนี้มีทั้งหมดสองตัวแต่ตัวที่มันลางๆอ่ะมันแยกไม่ได้ทุกคน ทุกคนต้องเข้าใจความฝันมันไม่ใช่ความจริงมันเป็นเลขที่เราเห็นในฝันมันไม่ใช่ว่าเราเห็นในตาแล้วเราจะจำได้ปั๊บปั๊บปั๊บ แต่ตัวที่ผมเห็นชัดเจนตัวแรก เป็นเลขที่ แทบจะไม่เคย
แทบจะไม่เคย
นานแค่ไหนแล้วที่มันไม่ได้ออก
โอ้โห
นานแค่ไหนแล้วที่มันไม่ได้ออกเลขนี้
ไม่ค่อยได้เห็นเลยเลข นาน
น้อยมากๆทุกคนน้อยมากๆแต่ว่ามันชัดมากมันเป็นตัวเลขที่ชัดมาก
ปีไหนยังไม่รู้เลย
นะครับ เลขสร้างปู่ดำเลขสร้างปู่ดำสร้างปู่ดำหนึ่งศูนย์ ตัวที่สอง แคปแล้วบอกด้วย ตัวที่สองเนี่ย อันนี้น่าหลุน กับอีกตัวหนึ่งเนี่ยน่าหลุนเพราะว่ามันไม่ชัดเท่าไหร่มันเป็นเลขที่ไม่ชัดทุกคนมันเป็นเลขที่ต้องตีอ่ะผมก็เลยมีความรู้สึกว่าอันเนี้ย น่าหลุน
ป่าหลอกมากเลย
แคบแล้วบอก ส่วนอีกตัวหนึ่งมันน่าจะอั้นมันน่าจะเป็นเลขดัง ตอนนี้มี ตัวสุดท้ายของเลขสร้างปู่เลขสร้างปู่มีสามตัว อ้าวมันเปิดกระจก
อยากมาเบิ่งอยากมาเบิ่ง
อ้าวแคปครับ แคปครับ ดูมาหลายปีแล้วค่ะอุ้ยขอบคุณมากๆเลยครับ
มันเปิดได้
ได้ไหม เอาปากกาแดงมาหน่อย เห็นเป็นเลขอะไรพิมพ์มา พิมพ์แล้วเพจผมจะทักข้อความหาให้ไปติดตาม เพจหลัก ไม่ใหญ่สำรวยผมส่งเอกสารโอนรถมอไซค์ไปให้แล้วนะครับส่งวันนี้น่าจะอีกสองสามวันถึง สำรวยวัดอิ่มเจ้าของรถมอไซค์ได้ทะเบียนรถอะไรบอกกันด้วย
เออ รอ เดี๋ยวรอทะเบียนรถ
ชอบไหนเห็นบอกผมหายแล้วค้นหายไปเบิด วันนี้ผมไม่ขายของนะครับ วันนี้ไม่ขายของ
ตัก
เพจหลักผมชื่ออจุดณรากิจพันเจริญนะครับเพจหลักชื่ออจุดณรากิจพันเจริญ ทุกคน ใครที่แชทไม่ดูดก็พิมพ์พิมพ์เลขมาไม่ดูดแล้วไม่เป็นไรแปลว่า ทุกคนสามตัว
ไปที่ตักเลย
สามตัวก็คือ จริงๆผมยังไม่อยากให้อ่ะแต่ว่าเอาให้ไปก่อน
ไม่แน่นะทะเบียนอาจจะออก หวยเลื่อน
ผมฉีกออก ผมฉีกออกจากอันนี้ นะครับน้ำพริกอร่อยมาก น้ำพริกอร่อยมากมะขามอกแตกอร่อยมากทุกคนเดี๋ยวเจอกัน อุ๊ยได้กลิ่นเหรอได้ได้ยินเหรอเสียงดังออกค่ะอุ๊ยตายแล้ว อืมแมนบอ ได้ยินเสียงตรวจว่าสั่น
เป็นเลขที่ พ่อปู่ ก่อนหน้าค่ะ อยากหัวได้ยินค่ะ
เอาได้ยินเสย จริงๆมันไม่ดังเลยนะ
ออกอยู่